ธัมโม จายะนิทาสิโต เป นะมโนปะเทนังตุเอหิปุญญังปัสสุทังอนาปกันเต ชยันโตโพธิยาโมเรสกยะนางนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปะ ธัมปันโตปโม ทติสุนาคันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหเทตังสุขันโนสมโหโตจัตุเยนทังคาตวะ ระมันนันเต ปะทาคิเลชยโพธังโหเทชยสวายสันตวายสายจายโยจะเชวเสเทภวันตุเตรังรัง ตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เดี๋ยวไหว้พระ อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
5,000 พันหนึ่ง
โยมก็เจ้าของ รถโชเฟอร์รถขอข้อ4961บึงกาฬนิสสันสีน้ำเงิน
สปรจะหันตระยิโยสัมมิชาโกตระหันโยเตชิกาชกหังคัตติโยสลาควาดเว้นอัตตายโกสิงไทย ลูกเอิงจะไปเป็นเทพไทยเทวาจุติลงมาใหม่สาธุเอ๋ยลูกคิดว่าเราเป็นเทพไทยเราต้องไปบนสวรรค์ จะลงมากับหมู่มารเลยกุศลแค่นี้พ่อก็คิดว่าภพนี้ของสิอานถวายทานใหม่ ลูกเอ๋ยคิดว่ากรรมเก่าลูกว่าจะร่วมสิอานไม่ได้พ่อคิดว่าเส้นทางของเรานั้นมาไกลภพนี้ ไม่มีใครที่จะรู้สำหรับลูกนั้นจะรู้คนเดียวเส้นทางนี้เขาบอกว่า โรธารมาสกิโยรัทเว พระโหกิริเยสวา พระธมีโลกิเย ริสมา โหวิกิโย รัสมี หารหัลเส โรธา เล กิยา โห ราเส รัตมา องค์พ่อเอ๋ยต้นต่อคือองค์สัมมาพ่อเอ๋ยจงมองดูว่าวิญญาณลูกชายคนนี้จงลอยขึ้นไปรับเถิด บันไดที่ประเสริฐที่เกิดมาเป็นสงฆ์มุ่งตรงทำความดี มองเห็นแต่แก้วบารมีที่จะนำทางถ้าแสงธรรมภาคสิอ่านลงประทานพรลูกชายแล้วว่าสว่างเถิดเส้นทางไปสว่างในพระธรรมวินัยสว่างทั้งการกระทำลูกเอ๋ยอย่ามีกรรมมีเวรในพื้นภพใหม่ แสงธรรมภาคพ่อเป็นต้นต่อของศรีอริยมไตร ขอลูกจงลอยขึ้นสู่ปลายฟ้าหน่อโพธิญาณเทินสาธุสาธุ ระหะสมาเก โหระวัสมากิเลโยสาราหิ สาธุมิโลกัสวา ภาวิริโยมิลากาสวา ริเวหา โหระหันเส คารวะ พ่อเอ๋ยลูกขอคารวะเบื้องบนกุศลทุกคนคารวะเบื้องบนทั้งนั้นสวรรค์เทพไทยเทวาแด่ลูกของผู้ข้าที่จากไป นามสกุลเตชะปัญโยหรือเสนานิมิตนั้นหมายถึงคือลูกทองอาจ
โกรวัสมา
ผู้ข้ามิอาจขาดลูกได้เลย
รกาติเมโรยเสระทะโรกามปราตุมีรักสลาอิสลาทิกิโลพรามปราตุมีรักสลายุโส
ขอจง
ปราตุมา พรที่ประเสริฐเกิดมาเป็นเสียงธรรมแก้วขอปฏิบัติธรรมล้างกรรมเพื่อลูกเทินแก้วขอสร้างบารมีอย่ามีคำว่าบ่วงกรรมและบ่วงเวรที่มาเทินลูกเอ๋ยจงเจริญสู่ปลายฟ้าเส้นทางบันไดเงินสาธุนั่นคือแสงทองแห่งแสงประทีปที่พ่อรีบทำวันนี้ขอลูกจงมีแต่ว่าความดีในพุทธศาสนาเบ่งบานในพุทธศาสนาต่อไปเถิดถึงลูกจากลาชื่อเสียงยังอยู่กองดินลูกเอ๋ยคือแก้วมณีนินองค์อินก็คงจะปั้นใหม่
ร่างกายนี้ในนามแสงธรรมศรีอมตะขอส่งพรลูกไปว่า พุทธธรรมเขียนไว้ต่อจากศรีอมตะรักษาแทน พุทธธรรมนั้นจากสวรรค์เมืองแมนบอกว่าจะเกิดเมตไตโย แสงธรรมอิสโรผู้อ่านบาลีขอพรองค์พระศรีว่า ถึงจะเป็นประติมากรอยู่ในเครื่องวงธรรมจักรจะขอเป็นเสาหลักศาสนาพุทธต่อไป ลูกชายน้อยได้สร้างก่อให้องค์พ่อเจนสิ่งบริสุทธิ์ ขอแสงธรรมให้เหนือมนุษย์ครั้งนี้ คงมีแต่ความดีกับพุทธธรรมของไทยและพี่น้องชาวไทยที่น้อมพุทธะด้วยเถินสาธุ สปารุมิโกยารวัสโกระซายิมา การุมิเลสเว ปราราเส รา ภุรุวิเก เลสมาวพารุโย ราเสกีลาวหัลลิเว โลกัสมา ถ้าแสงเทียนชัยยิ่งใหญ่ในไทยแลนด์ควันทูบเอ๋ยต้องตอบแทน น้ำว่าทองอาจขึ้นใหม่แสงพระธรรมเมตไตโยอิสโลจะนำไป ข้างสวรรค์ข้าไรลูกเอ๋ยยกไปเทินอย่าหลงทางคิดผิด เดินติดวังนรกพอนี่ว่ามันส่งกระปกเมืองนรกอย่าไปเลยวิญญาณลูกของพ่อตนต่อโพนั้นที่สังเวยเป็นโพ พระธรรมที่จะเลยเรียกว่าโพธิญาณสร้างธรรมแก้วขอประกาศสิทธิ์ขอพุทธนิมิตองค์แสนพ่อเอ๋ยจงเอาลูกน้อยขึ้นไปนั่งแท่นบนสวรรค์ข้าไรอย่ามีสิ่งสกปรกโสโครกเมืองนรกอย่าไปพ่อขอกราบสวรรค์ข้าไร จงช่วยนำไป ในสุคติสวรรค์ เถิน จงกลับไปแล้วชุบตัวใหม่ลงมาสร้างเมืองไทยและแดนภพขอชาวไทยจงพบประสบสุขด้วยดวงวิญญาณแสงธรรมของสิอานขอถวายทานเท่านี้เถินสาธุ ถึงสิพบดวงธรรมนลำคาแล้วปรารถนาเอ้ยมันต่ำพอเอ้ยก็พุทธาทำล่างใบหัวใจเอ้ยอย่าหมดมอง เสียงทองเอ้ยมากองนั่นขาดนอสีอ่านก็ถวายทานบาลีเอ้ยเป็นกุศลเด้อทานแสงธรรมบันดาลต้องไหลล่องสาธุเสียงทองเอ้ยจงปลาปล่อย
อ่ะ ญาติโยมเฮา รับประทานอาหารแล้ว ก็ที่ บ่ต้องไหว้พระรับศีลหรอกเนาะเพราะว่าเฮายังบ่ได้ไปไสดอกศีลยังบ่ขาดดอกศีลห้า
สมโปรติกรยสมาสกรยโสทกรยโท
ไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้วก็อาราธนาธรรมโลดเนาะ
สปาโรกัส
ประหยัดเวลาไป
สุปราตนันตราเวสุกัทา
ประหยัดเวลาไป
เป็นโลสกัดเทนายสพระติกยสพระเทนกยสทิวีปลกโกสมหันตระเจกยสลคโกโกมันตกรยสปา
ในโกนี่สิบรรจุเลยบ่
เรียบร้อย
สิบรรจุบ่ในโกนี่
เอาผู้ใดทำกระทำถึง
เดี๋ยวไปไว้ก่อนเด้เดี๋ยวไปบุญที่หลังเนาะ
แล้ว
เอาเข้าใจกันจังซั่น
เร็ว
เดี๋ยวสิว่าเอาคือบ่บรรจุให้เพิ่นแน่ว่ะ
เอาไปหดไปวางเที่ยงยุ่งนาเอาดอกไม้ว่าน บ้านขึ้นไปเอาดอกไม้ว่านเอานี่ขึ้นไป
ท่านบรรจุเอาไว้บรรจุที่หลัง อ่ะถ้าบ่มีใบลานก็บ่เป็นหยังหรอกวะเจ้าคณะอำเภอก็บ่เป็นที่คือกันมาได้ดอก ถ้าบ่มีใบลานก็ได้
เอานี่ขึ้นไปแม่
ใบลานต้องไปถาม
ความคนละทางไป น้อย แม่คงไม่เลย
ญาติโยมเห็นเขาแล้วก็ขยับเข้ามาเด้อ แต่ว่านั่งอยู่ห่มไม้ก็ได้ดอกก็ได้ยินคือเก่า
สูงโพดเว้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อย บ้าอะไรพี่น้อยว่า โอ้ เสร็จเรียบร้อยเอาลงไปข้างล่างเนาะ
เอา ที่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นจุดเทียนบูชาธรรมก็ได้
พี่น้องเอ๋ยอย่าตัดรอนต่อไป พุทธธรรมจะขึ้นแท่นเป็นเมืองแมนสวรรค์ฟ้าขอลูกชายบอกลา
เอา
ทองอาจนั้นเตชะปัญโยหรือว่าเสนานิมิตนั้น
ครับก็
ขอพี่น้องจงมีแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกาศสิทธิ์ในสารีขอกุศลชาวไทยอยู่ที่นี่จงมั่งมีเงินทอง
ขอ เรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะ ก็ถือว่า เป็นอย่างยิ่งก็คือในส่วนของคณะกรรมการ
ถึงว่าจากลาไปแต่บารมีนั้นมอบให้ชาวไทยต้องกลั่นกรอง
หรือว่าผู้ที่จะมาดูแลเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ดีที่อยู่ในสำนัก
ทำความดีให้เมืองทองในศาสนาพุทธต่อไปเถินสาธุครับเจริญรุ่งเรืองสาธุครับ
ปฏิบัติธรรมหนองโดนของเราเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าได้รับ
และกอลาสวาประหันทายาสิงเกเต
ความอนุเคราะห์อนุเคราะห์เมตตาจากพระเดชพระคุณ
ไอ้น้องแรกมันจับภาพเหลือเกินสักวาหันราชิน
ก็คือหลวงพ่อ ท่านเจ้าคณะอำเภอท่านก็จะมาแสดงธรรมก็ถือว่าไม่เป็นการแสดงนะคุณโยมนะเพราะว่าเป็นวาระสุดท้าย
ราชินีวัดพระ ขอโชคดีนะสเกเพื่อนไทย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมันติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแห่งท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ณโอกาสเวลาวันนี้ ซึ่งโอกาสในวันนี้การบำเพ็ญบุญกุศล ในครั้งนี้ ก็ด้วยการปรารภเหตุ แห่งการจากไปการมรณภาพของท่านพระอาจารย์ทองอาจ เตชะปัญโญ หรือเสนานิมิตที่เราท่านทั้งหลาย ในส่วนนามสกุลลวดสกุลของท่านในส่วนตรงนี้ตามที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบกันอยู่แล้ว และในฐานะที่เป็นญาติสายโลหิตและญาติธรรมที่สำคัญเราท่านทั้งหลายที่มาพร้อมเพรียงกันณโอกาสเวลาวันนี้โดยเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์ทองอาจ เตชะปัญโญด้วยกันเท่านั้น ดังนั้นโอกาสเวลาวันนี้ เพื่อเป็นการ บำเพ็ญบุญกุศล ให้ครบในส่วนตรงนี้ตามวัตถุประสงค์หรือว่าตามประเพณีชาวพุทธของเราเมื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้นถึงแก่วายชนไปหรือว่าพระเจ้าประสงค์เรียกว่าการมรณภาพ ในส่วนตรงนี้แล้ว เรียกว่าเมื่อเราท่านทั้งหลาย มีเรียกว่าได้ตั้งจิตตั้งใจ ในการบำเพ็ญบุญกุศลเพื่อที่จะอุทิศทักษิณานุประทานไปให้แก่ท่านพระอาจารย์ทองอาจคือท่านจากไปดังที่เราท่านทั้งหลายในส่วนตรงนี้ได้ทราบกันอยู่แล้วตั้งแต่ คืน วันที่บำเพ็ญบุญกุศลมาตั้งแต่วันที่30 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ถึงวันที่ 1 ในส่วนตรงนั้นเป็นการบำเพ็ญกุศลมาโดยลำดับในส่วนตรงนี้คือเวลาตั้งแต่ ตามที่กำหนดการในส่วนตรงนี้คือตอนเช้าก็ถวายภัตตาหารเพลแด่อาหารประจำเช้าแด่พระเจ้าประสงค์ตอนช่วงเวลา 17 นาฬิกาก็ถวายภัตตาหารเพลในส่วนตรงนั้น ด้วยกันโดยตลอดมาจนถึง เมื่อ วันก่อนในส่วนตรงนี้จนถึงเมื่อวาน ในส่วนที่ผ่านมาและเวลา 19 นาฬิกานิมนต์พระเจ้าประสงค์สวดพระอภิธรรมเพื่อการอุทิศส่วนกุศลให้โดยตลอดลำดับไปการบำเพ็ญในส่วนตรงนั้นได้ทำมาจนถึงการฌาปนกิจศพของท่านพระอาจารย์ทองอาจเมื่อวานนี้เป็นช่วงวาระเวลา วันที่ 3 เมษายนเป็นวันที่ประกอบพิธี ประชุมเพลิง ศพท่านพระอาจารย์ทองอาจเพื่อให้กลับสู่ยังธาตุทั้งสี่เหมือนเดิมในส่วนตรงนั้นคือเรียกว่าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟไปโดยลำดับ กลับสู่สภาพเดิมในส่วนตรงนั้น อันนั้นเรียกว่าการที่ท่านพระอาจารย์ทองอาจได้จากเราท่านทั้งหลายผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือจาก โยมพ่อแม่พี่น้องญาติทั้งหลายไปในส่วนตรงนั้นก็ยังความเศร้าโศกเสียใจปริเทวนาให้แก่เราท่านทั้งหลายผู้เป็นศิษยานุศิษย์และญาติพี่น้องด้วยกันทุกคนทุกท่านแต่ให้เราท่านทั้งหลายมาระลึกนึกถึงในส่วนตรงนั้นว่าเป็นสัจธรรมในส่วนตรงนั้นว่ามีเกิดเบื้องต้นแปรปรวนท่ามกลางดับที่สุดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามยากดีมีจนพระราชามหากษัตริย์พระเณรเข็มทีก็ตกอยู่ในเรียกว่าไตรลักษณ์ในส่วนตรงนี้ด้วยกันทั้งนั้นคือเป็นของไม่เที่ยงในส่วนตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงไปโดยลำดับอันนั้นคือเป็นสัจธรรมที่ให้เราท่านทั้งหลายได้ข้อคิดคติเตือนใจในส่วนตรงนั้นด้วยกันทุกคนทุกท่านดังนั้นโอกาสเวลาวันนี้หลังจากที่เราท่านทั้งหลายได้ทำการฌาปนกิจศพของท่านพระอาจารย์ทองอาจให้กลับสู่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟดังกล่าวในส่วนตรงนั้นแล้วสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายผู้เป็นญาติสายโลหิตและญาติธรรมศิษยานุศิษย์ยังไม่พอใจยังใคร่ที่จะอยากจะได้บำเพ็ญกุศลให้ท่านได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์องค์สมณศักดิ์มาสวดพระพุทธมนต์และก็รับศรัทธาของสาธุชนหรือว่ารับทักขิณานุปทานในส่วนตรงนั้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่พระอาจารย์ทองอาจไปอีกครั้งอีกวาระในส่วนตรงนี้ คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยถวายทักขิณานุปทานในส่วนตรงนั้น อุทิศส่วนกุศลให้ท่านไปแล้วยังไม่พอยังใครอยากที่จะได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาในส่วนตรงนั้นให้เป็นบุญกุศลเพิ่มเติมไปอีกในส่วนตรงนี้อีกครั้งอีกวาระให้สมกับว่าเราท่านทั้งหลายทำบุญเป็นการร่วมญาติประกาศธรรมบำรุงพุทธศาสนารวมญาติญาติอยู่ใกล้อยู่ไกลในส่วนตรงนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันไม่จะเป็นหนองม่วงหวานหรือที่ใดๆก็ตามแต่และท่านพระอาจารย์ท่านอยู่ทางจังหวัดสระแก้วโดยในฐานะญาติสายโลหิตผู้เป็นหลวงน้าของท่านพระอาจารย์ทองอาจท่านก็มาหรือผู้ที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านก็มาหลายที่หลายแห่งในส่วนนั้นคือรวมญาติประกาศธรรมในโอกาสตรงนี้เมื่อวานก็มีการแสดงธรรมไปก่อนที่จะทำการปริกิจศพในส่วนตรงอีกการหนึ่งและ ขณะนี้เป็นการบำเพ็ญกุศลในการที่ทำการเผาศพของท่านพระอาจารย์ทองอาจไปแล้ว ท่านก็อยากให้มีแสดงพระสัทธรรมเทศนาเพื่อเป็นบุญกุศลเกิดขึ้นจากการฟังเทศน์ฟังธรรมอีกส่วนหนึ่งในส่วนนี้ด้วยสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ในส่วนของวัตถุทานท่านได้ทำโดยตลอดแต่ธรรมทานเมื่อวานนี้ก็ได้มีการแสดงธรรมและโอกาสตรงนี้ก็มีการแสดงธรรมเป็นธรรมทานอุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่านพระอาจารย์ทองอาจอีกครั้งอีกวาระในส่วนนั้นด้วยรวมญาติประกาศธรรมบำรุงพุทธศาสนา ศาสนาวัตถุที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นในส่วนตรงนี้ตามที่วัดป่าหนองโดนของเราหรือว่าเจริญธรรมนี่แหละนะที่ท่านพระอาจารย์ทองอาจท่านได้ตั้งจิตตั้งใจสร้างขึ้นมาหารวบรวมศรัทธาในส่วนตรงนั้นได้กระทำสร้างพื้นที่ทั้งหลายต่างๆขึ้นมาเพื่อสร้างเป็นที่พักสงฆ์ในส่วนตรงนี้ก่อนก็จะได้ดำเนินการเมื่อเอกสารสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่างก็จะได้ดำเนินการขอสร้างวัดสร้างวัดไปโดยลำดับในส่วนคือความตั้งใจของท่านแต่ความตั้งใจของท่านก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จในส่วนตรงนั้นท่านก็มาด่วนจาก ลูกศิษย์ลูกหาจากญาติพี่น้องในส่วนตรงนั้นไปก่อนอันนั้นคือเรียกว่าเป็นส่วนจัตธรรมของที่มนุษย์ปุถุชนคนเราทุกคนทุกท่านที่จะประสบในส่วนตรงนั้นอยู่ไม่ทราบได้ว่าจะเป็นโอกาสไหนเวลาใดวันใดท่านก็ความตั้งใจของท่านที่จะสร้างวัดตรงนี้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จและการก่อสร้างที่ท่านได้เห็นในส่วนตรงนี้ก็เป็นศาลาการเปรียญบำเพ็ญกุศลท่านก็ยังเทพื้นในส่วนขึ้นมา ได้ช่วงหนึ่งแต่อีก ส่วนหนึ่งนั้นยังไม่ ได้ทำ ในส่วนตรงนี้อันนั้นคือที่เราทั้งหลายจะได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบำรุงศาสนวัตถุศาสนวัตถุคือที่ก่อสร้างภายในวัดสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างทั้งหลายต่างๆศาสนบุคคลก็เป็นการอุปถัมภ์บำรุงพระเจ้าพระสงฆ์ผู้อยู่ในทางพระพุทธศาสนาผู้อยู่วัดวาอารามเพื่อการเผยแผ่ธรรมในส่วนนั้นด้วยอันนี้ท่านทั้งหลายได้กระทำเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่านพระอาจารย์ทองอาจอีกครั้งหนึ่งอีกวาระหนึ่งด้วย และโอกาสตรงนี้เราท่านทั้งหลายทำบุญกุศลบำเพ็ญบุญกุศลโอกาสนี้ให้ทราบได้ว่าที่บุญกุศลเกิดขึ้นในส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่ให้เราท่านทั้งหลายจะได้เป็นบุญกุศลแก่ตนและญาติของตนผู้ที่จะอุทิศให้ในโอกาสวาระ ขอสาธุชนคนบุญทั้งหลายให้ได้ทราบตรงนี้ว่าเราท่านทั้งหลายให้เอา ศีลในส่วนตรงนี้เป็นสะพานนะเอาศีลเป็นสะพานเอาทานเป็นเสบียงเอาภาวนาเป็นตะเกียงที่จะส่องแสงสว่างในส่วนตรงนั้นได้ศีลเป็นสะพานในส่วนตรงนี้ศีลเป็นส่วนของเรียกว่าในส่วนตรงนี้คือมนุษยธรรมที่ทำคนให้เป็นมนุษย์คือศีลห้าประการเราท่านทั้งหลายได้สมาทานได้รับในส่วนตรงนั้นประพฤติปฏิบัติไป ให้บริบูรณ์ครบบริบูรณ์นั่นแหละหรืออีกเรียกอีกหนึ่งว่า มนุษยธรรมที่ทำคนให้เป็นมนุษย์คือศีลห้าประการในส่วนตรงนี้อันนั้นแหละสิ่งที่จะให้เป็นสะพานข้ามพ้นโอคะแห่งห่วงน้ำทั้งหลายต่างๆได้คือศีลเป็นสะพานเอาทานเป็นเสบียง เป็นเสบียงที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้มีอยู่มีกินในภพหน้า อีกต่อไปแม้ว่าเราจะเกิดไปในภพหน้าก็ไปสู่สุคติภพโลกสวรรค์ได้ด้วยการอานิสงส์แห่งการที่เราทำบุญกุศลทำทานและแม้จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอีก คำว่ายากดีมีจนนั้นคือไม่บังเกิดขึ้นมีแต่ผู้ที่ให้เราท่านทั้งหลายได้คิดได้นึกในส่วนนั้นว่าบุคคลที่ มีเงินมีทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยอานิสงส์ผลทานของท่านแต่ชาติปางก่อนทำเอาไว้ในปัจจุบันทุกวันนี้ถึงได้เกิดมาบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติด้วยการอานิสงส์แห่งการให้ทานของบุคคลนั้นตั้งแต่ชาติปางก่อนและให้เราท่านทั้งหลายได้คิดได้คำนึงในส่วนนี้ว่า ทุกคนทุกท่านในส่วนนี้เกิดมาอยู่ทุกวันนี้หรือปัจจุบันดำรงชีพอยู่ทุกวันนี้ก็ด้วยบุญกุศลเก่าคือบุญกุศลเก่าคือที่ให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์และอยู่ทุกวันนี้อาศัยปุเพกตะบุญญาตาบุญเก่าที่เราท่านทั้งหลายทำเอาไว้ในชาติ